คนต่อไปค่ะ เจ ยี่สิบแปด ค่ะ
มือเข้ากระเป๋า
เจ ยี่สิบแปด นะคะ น้อง Kendo ค่ะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เด็กชาย เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายวรยุทธ์ บุญพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อ Kendo ครับ
เคนโด
เคนโดมองมาข้างหน้า
เคนโดอายุกี่ขวบครับ
สี่ขวบครับ
เป็นพี่น้องกับไทเกอร์หรือเปล่าเนี่ย อ่าใช่ด้วย หน้าตาคล้ายๆกัน
เขาเป็นเพื่อนซีกันค่ะ
เอาเป็นเพื่อนซีกันเนาะ Kendo มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับ
เล่นไอศกรีม
ทำอะไรนะครับ
ไม่ใช่
เล่นเล่นไอซี
ร้องเพลงกับเต้น
อ๋อ
พี่ปางอย่าไปต่อให้
โชว์เต้นหน่อยดีกว่า
โชว์เต้นหน่อยได้ไหม โชว์เต้นหน่อยได้ไหมครับ
เล่นสองอัน
เล่นสองอันเลยเอาอะไรดีอะคะเอาร้องเพลงก่อนไหม
หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว
หนุ่มฟอค่ะรู้สึกจะขอเพลงมาด้วยนะคะ
อ่ะขอเพลงหนุ่มพอให้น้องหน่อยค่ะ
เต้น
อ่ะโอเคค่ะ
ซ้อมมาท่าเดียวค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวเจอกันค่ะ ถ้าเกิดผ่านเข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้าย
เดินแบบได้ไหมครับ
เดินแบบ
ไหนเดินแบบให้พี่บิวตี้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะเดินแบบให้พี่เขาดูซิ เขาชอบเดินคู่กัน
อ่ะเดินคู่กันก็ได้อ่ะเดินคู่กัน
อ่ะเดินคู่กัน อ่ะไปเดินไปเดิน
จะเป็นคู่ดูโอเอาเอาจับ
อ่ะจับมือเดินกัน เดินมานี่ นอกรอบนอกรอบ
เกือบตกเวทีอ่ะ
อ่ะเดินมา ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มครับ ยิ้มครับ ยิ้ม
ไหนโพสท่าหน่อยครับ
พี่ปางไม่ต้องมาพี่หอยทำเอง
นี่กดไลค์กดไล
เดี๋ยวมันเกรง
ค์
เอ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเร็วเคนโด
คนต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับพี่ครับ
เจยี่สิบเก้าค่ะ
บาย